พระอาจารย์สมทบ ท่านเมตตาโทรหาอาจารย์ตอนเช้า ท่านเป็นห่วงเรื่องคดีล้มละลาย ได้ข่าวแล้ว ก็คุยกับอาจารย์ว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อย อาจารย์ก็เล่าให้ท่านฟังว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นอะไรละเอียดยังไงท่านก็บอกอ๋อเข้าใจละ แล้วท่านก็พูดก็คุยกันอยู่นาน ก็คุยกันถึงเรื่อง พระมหาอุเทน ก็คุยกันอยู่ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ฟังท่านนะ แล้วอาจารย์ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้แหละ อาจารย์คงจะยุติการพูดถึงเรื่องท่านแล้วเมื่อวานก็พูดทิ้งท้ายไปแล้ววันนี้ก็จะไม่พูดแล้ว ก็จะไม่พูดแล้วก็จะพอ และเดี๋ยวก็จะกราบขอขมาท่านด้วย แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้อาฆาตพยาบาทไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแค่ต้องการตำหนิท่าน ว่าอย่าทำแบบนี้เลยแต่ในเมื่อท่านจะฟังหรือไม่ฟังเป็นเรื่องของท่านอาจารย์จะไม่พูดถึงท่านอีก ยกเว้นมีข่าวมาถามแต่ถามอาจารย์ก็จะตอบตามธรรมจะไม่ได้ตำหนิติติงอะไร ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอเข้ามาผ่านไลฟ์สดนี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านไม่อนุญาตให้อาจารย์ ไม่อนุญาตให้อาจารย์เนี่ยไปเจอ อาจารย์ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตกราบหน้าไลฟ์สดนี่แหละฝากถึงท่านตัดคลิปไป เพราะพระอาจารย์สมทบท่านพูดว่าเมตตาท่านเถอะ อย่าไปพูดให้ท่านเนี่ยเกิดความเกิดโกรธเดือดเนื้อร้อนใจอีกเลย อย่าให้ท่านเกิดความเกิดแค้นโกรธแค้นอีกเลย ปล่อยท่านไปเถอะเพราะอย่างในที่สุดแล้วท่านก็ห่มผ้าแห่ง ธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน เป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน ยังไงที่สุดแล้วมันก็ยังเป็นอย่างนี้ ท่านก็เลยพูดว่าปล่อยไปเถอะ สงสารท่านเถอะเมตตาท่านเถอะ อาจารย์เลยตัดสินใจว่าโอเคได้ในเมื่อพระอาจารย์ขอ เราจะ ละไว้ ทำตามท่านท่านอุตส่าห์ชี้โทษแก่เราแล้วเราก็ควรจะทำตามที่ท่านแนะนำ เอาจริงๆนะอาจารย์ก็ท้อเหมือนกันนะ เอาจริงๆแต่กูไม่ได้ถอยนะท้อแต่ไม่ถอย อาจารย์จะบอกอะไรให้อย่างนึงนะอีกหน่อยนึงเนี่ย อีกหน่อยนึงนะ คนเราเนี่ยจะไม่อยากมีใครทำดี ไม่มีใครอยากทำ เพราะทำดีแล้วโดนขุดโดนคุยโดนทำร้ายโดนใส่ร้าย โดนทุกอย่างที่โดนได้ มันจะขุดจะคุยทุกอย่างมาหมด โดนหมดทุกอย่างเท่าที่โดนได้ อีกหน่อยคนทำดีจะน้อยลง เพราะว่าทำดีมันยากทำชั่วมันง่ายเพราะทำชั่วเนี่ยปิดบังไว้ไม่ต้องมีใครมาเปิดเผย แต่ทำดีเนี่ยมันพยายามจะขุดเอาทุกอย่างมาให้มันผิดให้ได้ ยากอีกหน่อยใครอยากจะทำอะไรดีๆ ก็จะไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวคนจะขุดคุยเรื่องในอดีต แม้เรื่องในอดีตจะจบไปแล้วก็ตามแต่สุดท้ายแล้วถ้าคนมันใจบาง มันก็จะเกิดความหวาดกลัวสุดท้ายไม่ทำดีกว่า เพราะกลัวคนจะพูดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วเกิดความอับอายขายขี้หน้าต่อประชาชนประชาชี ความเลวความชั่วจะทวีคูณขึ้นในโลก ความเลวความชั่วจะปรากฏขึ้นในโลกจะแจ้งขึ้นในโลก เพราะการทำเลวทำชั่วคนจะสนับสนุนได้ดีกว่า การทำดี อาจารย์ไม่ได้พูดว่าอาจารย์ทำดี ทุกเรื่อง แต่อาจารย์พูดว่าสิ่งที่ทำดีมันมากกว่า สิ่งที่ทำดีมันมากกว่าไม่ดี อาจารย์ไม่ดีสมบูรณ์ 100% เพราะอาจารย์ไม่ใช่พระอรหันต์ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหตุเพศภัยของสังคม ถ้าในเมื่อสังคมจะมีการจ้องทำลายทำร้ายกันแบบนี้ต่อไป ตรวจสอบเป็นเรื่องปกติของโลกสามารถตรวจสอบได้ แต่การใส่ร้ายป้ายสี การโจทย์การเหยียดหยามยานการดูถูกกัน อันนี้แหละเป็นเรื่องที่อันตรายต่อสังคมบ้านเรา คนที่อันตรายต่อสังคมบ้านเราไม่ใช่อาจารย์ แต่คนที่อันตรายคือคนที่จ้องจะทำลายคนอื่น ถ้า เปิดเผยชี้แจงแถลงไขความเลวความชั่วของคน ที่หลอกลวงคนอื่นโดยมีหลักฐานชัดเจนมันก็น่าเปิดเผย แต่พยายามจะแฉ เพื่อให้เขาเนี่ยล้มด้วยการใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงทุกเรื่องอันเนี้ยเป็นอันตรายต่อสังคม เพราะสุดท้าย อาจจะไม่แปลกใจนะว่าครูบาอาจารย์บางทีทำไมหลบลี้หนีหายเข้าป่ากันหมดเพราะว่าโลกมันเป็นแบบนี้ โลก มันเป็นแบบนี้มันชิงชังกันแบบนี้ ครูบาอาจารย์เลยไม่อยากมาทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ไม่อยากมาวุ่นวายกับใครเพราะ มันคับแคบ สังคมมันคับแคบ สังคมมันยอมรับความจริงไม่ได้ ท่านเลยเดินหนีหายเข้าป่า เราก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ที่ทำไมคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันหาได้ยากเหลือเกินในประเทศเรา ไปหลบอยู่ตามวัดป่าวัดเขาหมด ต้องแสวงหาขุดคุยเข้าไป ไม่สามารถมีให้เห็นได้ โดยทั่วไป สุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ สุดท้ายแล้ว มันก็เกิดทำให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่รุ่งเรือง เพราะเวลาออกมา มันก็โดนแบบนี้ตลอดเวลา เอาจริงๆนะอาจารย์ก็ท้อเหมือนกันนะ เอาจริงๆแต่กูไม่ได้ถอยนะท้อแต่ไม่ถอย ท้อเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ท้อ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องแบบนี้ปรากฏขึ้นมาอีกเยอะกูจะบอกให้เรื่องที่พยายามจะทำให้กูล้มลงเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาอีกมึงรอดูได้เลย กูบอกแล้วว่ากูเป็นคนชั่วกูไม่ใช่คนดี กูเคยชั่วมาก่อนแต่ปัจจุบันกูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แม้หลายๆอย่างยังเคลียร์ไม่จบ แต่หลายอย่างกูจบไปแล้ว และสิ่งที่ยังเคลียร์ไม่จบความรู้สึกกูจบหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่จะมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้กูเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นต่อไปได้ไม่มีเพราะกูจบลงเลยนะหมดแล้วในเรื่องเหล่านั้น มันก็น่าสลดสังเวชต่อสังคมสุดท้ายแล้วจะไม่มีใครกล้าแสดงความเห็นอะไรในโลกนี้อีกเลย จะไม่มีคนประเภทกูเนี่ยขึ้นมาต่อต้านกับความเห็นผิดในโลก ที่จะมาต่อสู้กับความงมงายไร้สาระปัญญาอ่อน กูบอกให้หมดจากกูไปก็ไม่มีใครกล้าทำอีกแล้วเพราะเขาจะเห็นกูเป็นตัวอย่างว่าเวลาใครทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วโต้แย้งกับหลักความเห็นผิดหลักไสยศาสตร์ในโลก เขาจะเห็นว่าต้องรับผลของการกระทำนั้นยังไง สุดท้ายแล้วจะไม่มีใครกล้าทำ ไม่มี จะไม่มีใครกล้าทำจริงจังแบบนี้อีกเลย มันจะหมด มันจะไม่มีใครกล้าทำ กูก็ทำได้เท่าที่กูทำได้ วันหนึ่งกูเหนื่อยล้ามากกูก็ทำไม่ไหวเหมือนกัน สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อม กูก็เสื่อม ร่างกายกูก็เสื่อมทุกอย่างกูก็เสื่อมเสื่อมของกูคือเสื่อมจากการสอนแบบนี้กูวิเวกหลีกเล้นหนีเข้าป่าเข้าเขาดีกว่า กูเหนื่อย กูไปพักสงบดีกว่า เริ่มมีคนมาขอเงินกูเยอะขึ้นนะ เมื่อวานก็แม่ชี จะมาขอเงินกูพยายามมาก กูให้ไป 2,500 ไม่พอ จะเอา 7,000 แล้วตามจะเอาให้ได้ กูไม่ให้ ขอโทรศัพท์กูเครื่องหนึ่งกูก็ให้เพราะกูมีโทรศัพท์เหลืออยู่ไม่ได้ใช้กูก็ให้ไป เขาบอกเขาไม่มีแต่ตอนเดินมาขอเงินกูอีกรอบหนึ่งถือ iPad มาเครื่องหนึ่ง หรือแท็บเล็ตอะไรสักอย่างเนี่ยกูงงมาก แท็บเล็ตใหม่เอี่ยมเลยถือมา เอาโทรศัพท์กูไปทำอะไรอ่ะถ้างั้นอ่ะ แต่หลังใครมาขออะไรอย่างนี้กูไม่ให้แล้วนะกูบอกเลยจะมาหาว่ากูใจจืดใจดำไม่ได้นะถ้ากูให้ทุกคนกูตายก่อน ภาระหนี้สินกูก็มีภาระค่าใช้จ่ายกูก็ตั้งมากมายกูต้องช่วยเหลือคนอื่นอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมกูจะต้องมาช่วยกับอีกแค่คนคนเดียว ไม่เข้าใจนี่แหละคือเหตุผลที่กูไม่ให้ใครเข้าบ้าน ทุกวันนี้ใครนึกจะมาก็มาพระก็มาชีก็มาแล้วมาแต่ละคนไม่พ้นเรื่องเงิน มีน้อยรูปที่มาแล้วดีจริงๆแต่หลายรูปก็มาหลายคนก็มาหวังผลประโยชน์ มาขอตังค์ เพราะคิดว่าคนอย่างกูให้แน่นอนซึ่งกูก็ให้จริงๆแต่ตาหลังกูจะใจจืดใจดำ กูจะเดินหนีกูจะไม่ลงไปเจอ พ่อกูเจอแม่กูเจอกูจะสั่งเขาไว้กูจะไม่ให้ใครเจอถ้ามาไม่พบมาไม่ขอก่อนไม่นัดก่อนกูไม่ลงไปเจอจริงๆ ไม่เจอ